สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านนะครับ มาดูในแนวทางนี้กันบ้างนะครับ เป็นการเปรียบเทียบหาตัวเลข 3 ตัวนะครับ โดยการหางวดที่มีค่า ใกล้เคียงกับงวดปัจจุบันนะครับ มาเปรียบเทียบโดยการเทียบสูตรที่สร้างขึ้นนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางการเดาตัวเลขเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูไปด้วยกันนะครับเผื่อท่านผู้ชมนั้นอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่าง แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ หาจุดช่องโหว่หรือหาวิธีจับคู่ตัวเลขได้แม่นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมหามาได้ 2 ตัวอย่างนะครับ เหมือนในรูปภาพนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ จะทำการเปรียบเทียบจากสูตรนะครับที่สร้างขึ้นจากงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 55 นะครับ มาดูวิธีการนะครับ โดยการนำเลข 9 6 ตัวนะครับ มาหารกับรางวัลที่ 1 ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม ปี 55 นะครับ ได้ 9 6 ตัวหารกับ 529 524 นะครับ แล้วก็ผมจะใช้เครื่องคิดเลขออนไลน์นะครับท่านผู้ชมในการคิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้เครื่องคิดเลข ในมือถือนะครับ ค่ามันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจทำตามนะครับ แล้วก็นี่ครับคำตอบที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตรงที่ผมเอาวงเอาไว้นะครับนี่ก็คือ 1.8 นะครับ เราจะใช้ 5 2 9 5 2 4 นะครับ มาหารกับ 1.8 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่นะครับคำตอบที่ได้นะครับ เราจะตัดเอาด้านหน้า 3 ตัวนะครับ ก็คือ 294 นะครับ แล้วก็มาหาตัวเลขที่ตรงเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือหาตัวเลขที่ถูกนับขึ้นนับลงที่ตรงกับคำตอบในงวดต่อไปนะครับ เลข 3 ตัวของงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมปี 55 นะครับ ก็คือเลข 358 นะครับ เราจะได้เลข 9 นับลงมา 1 ตำแหน่งจะเลข 8 แล้วก็เลข 4 นับลงมา 1 ตำแหน่งจะได้เลข 3 นะครับ แล้วก็เลข 2 นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งนะครับ จะได้เลข 3 แล้วก็เลข 4 นะครับ นับขึ้นไป 1 ตำแหน่งจะได้เลข 5 นะครับ แล้วก็ ผมจะมาโยงจับคู่ตัวเลขที่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับ ในการผสมกัน 2 งวดนะครับ แล้วก็หาตัวเลขในงวดปัจจุบันนะครับ เพื่อจะนำออกมาเสี่ยงโชคนะครับ นี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตามเส้นสีเขียวเลยนะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับที่หามาได้นะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม ปี 62 นะครับ เหมือนเดิมนะครับนำเลข 9 6 ตัวหารกับ รางวัลที่ 1 งวดนี้ก็คือ 529924 นะครับ นี่ครับคำตอบก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเราจะได้ 1.8 นะครับเดี๋ยวผมจะวงเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำรางวัลที่ 1 ในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมปี 62 นะครับก็คือ 529924 นะครับมาหารกับ 1.8 นะครับ แล้วก็ Copy มาวางเลยนะครับก็จะได้เลข 294 นะครับ ก็จะมา หาตัวเลขเลยนะครับที่มาตรงกับตัวเลขงวดต่อไปนะครับก็คืองวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมปี 62 นะครับก็คือ 541 นะครับ เราก็จะได้เลข 2 นับลงมา1ตำแหน่งจะได้เลข 1 แล้วก็ เลข 4 ที่อยู่ด้านบนนะครับ นับขึ้นไป1ตำแหน่งจะได้เลข 5 นะครับ มันจะมาโยงเส้นเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ และนี่นะครับคือตัวที่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะจับ งวดที่ใกล้เคียงนะครับมาเรียงกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าตัวเลขนั้นมีความใกล้เคียงกันมากนะครับ แล้วก็ในงวดปัจจุบันนะครับ นี่ครับ2ตัวอย่างนะครับแล้วก็งวดปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันนะครับค่านั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ แล้วก็มาทำในงวดปัจจุบันกันนะครับท่านผู้ชม ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โดยการนำเลข9 6ตัวนะครับมาหารกับงวดปัจจุบันนะครับก็คือ 530593 นะครับ และนี่นะครับคำตอบได้นะครับก็จะได้ 1.8 เหมือนกันนะครับจะแตกต่างเฉพาะตัวเลขด้านหลังเท่านั้นนะครับแต่เราจะเอาเฉพาะ 1.8 นะครับ นำรางวัลที่ 1 มาหารกับ 1.8 นะครับ คือ 530 593 หาร 1.8 แล้วก็คำตอบที่ได้ก็เป็นตัวเลขเดียวกันนะครับท่านผู้ชมจะแตกต่างเฉพาะด้านหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับ เราจะเอาเฉพาะ294นะครับ มาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบแบบไม่ตามร่องเดิมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสังเกตมาหลายงวดนะครับที่ผมเคยทำนะครับ ก็จะมีการเฉี่ยวไปเฉี่ยวมานะครับเราจะยึดเอาเฉพาะตัวเลขที่อยู่นะครับ แล้วก็เราจะมา ใส่ตัวเลขเข้าไปให้ครบก่อนนะครับ2งวดนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปก็คือเลข183แล้วก็เลข35นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ และนี่นะครับนำ2ตัวอย่างนะครับ มาใส่กันนะครับว่าจะหาตัวเลขในงวดปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะได้เลข5นะครับที่เป็นจุดยืนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสังเกตจุดเดียวกันนะครับที่ยังอยู่2งวดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะมีการดัดแปลงนะครับตัวเลขที่ คิดว่าไม่น่าจะมาก็คือร่องเดิมนะครับผมจะลบออกก่อนนะครับก็คือเลข4กับเลข3นะครับซึ่งออกไปแล้วนะครับ ซึ่งถูกเลข5จับคู่ไปแล้วนะครับแต่คราวนี้นะครับเราจะมาจับคู่กันใหม่นะครับโดยใช้เลข5จับคู่กับเลข9เป็นเลข2ตัวนะครับ เลข5จับคู่กับเลข8นะครับแล้วก็เลข3เลข2เลข1จะถูกนำมาจับคู่เป็นเลข3ตัวนะครับ จากค่าเฉลี่ยของแต้มที่ห่างนะครับท่านผู้ชมย้ำนะครับเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ตัวเลขดังนี้นะครับก็คือเลข 593 592 591 แล้วก็ 583 582 581 นะครับ แล้วก็เลข 593 นะครับ ซึ่งออกไปแล้วจะตัดออกนะครับ ก็จะเหลือตัวเลขอยู่ 5 ชุดนะครับ เป็นตัวเลข 3 ตัวก็คือเลข 592 591 583 582 581 นะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะครับ ก็มาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ ดูแล้วนะครับที่สนใจในวิธีนี้นะครับ ถ้าปรับปรุงได้นะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชม เอาละครับขอบคุณท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และผู้ที่กดติดตามนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ โชคดีกันทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ